ใส่กรอกค่ะไม่ได้ใส่กรอกเด้อยายยอปิ้งไส้กรอก ปิ้งแบบแบบฉบับของยายยอค่ะนี่เป็นจังไดหน้าตาพอได้บ่พี่น้อง เหลืองหอมจ้านี่ไส้กรอกเด้อจ้าเด้อ ไส้กรอกอีสานค่ะ มีทุกนั่นแหละยายยอค่ะเลย มีแต่อาหารการกินนี่แหละมาให้พี่น้องเบิ่ง ยายยอกลับแล้วค่ะนึกโอ๊ยตาลายบอกค่ะสะดุดสะดุดขอโทษเด้อสะดุดแป๊บนึง ยายยอกลับแล้วค่ะนั่นเนี่ยค่ะใกล้ใส่ได้แล้ว ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเรียบร้อยจ้า นี่ค่ะ กลับแล้วอันฝั่งนู้นกลับแล้วค่ะเหลือแต่อีกฝั่งนี่ก็ใส่ได้แล้วค่ะอีกสักครู่นึง ไส้กรอกอีสานนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวยายก็ที่ไปหั่นแล้วก็ กินกับพริก อ่าพริกหน่วยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะใส่ กระทะปิ้งนะคะเด้อใส่กระทะปิ้งบ่ได้ใส่ไอ้ บ่ได้ใส่เตาถ่านเนาะค่ะใส่เตาแก๊สเท่านี้แหละค่ะได้ใส่ได้อยู่ ใส่กระทะน้อยใส่แล้วก็ เอาวางจังซี่เนาะค่ะนั่นนี่แล้วเพิ่นก็แฮมเองนะคะ เป็นจังไดพี่น้องจ๋าสีสันเป็นจังไดแน่ เหลือง อุ้ยหุยเลยแท้ เดี๋ยวจะไปกินในเบิ่งอีกตอนนึงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ไส้กรอกอีสานค่ะเหลืองๆค่ะ <laughs> กินเป็นบ่เนาะกินกันเป็นบ่เนาะไส้กรอกอีสานเนี่ยเนาะ <laughs> หอมหอมบ่ค่ะหอมบ่ค่ะเอาเบิ่งใกล้ๆหอมบ่ <laughs>